โรงเรียนชุมชนวัดไก่เตี้ย ตั้งอยู่ที่ตำบลกระแชง อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี มีอาคารเรียนสองอาคาร มีสนามเด็กเล่น มีโรงอาหาร มีอาคารอเนกประสงค์ มีโรงปลูกผัก และบริเวณโดยรอบของโรงเรียนจะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา โรงเรียนชุมชนวัดไก่เตี้ย ได้มีการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนทั้งหมด แปด ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน ครูและบุคลากร สิบสี่ คน มีดังนี้ หนึ่ง นายสมศักดิ์บุญฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน สอง ครูธนวดีระดับ สาม ครูสิริพรศรีวิชัย สี่ ครูอัณวีอัควงศ์ ห้า ครูสุชีพานุ่นชนา หก ครูอิตาพรนิยมวงศ์ เจ็ด ครูชิดชมัยศรีค้อ แปด ครูจีรพัฒน์หลีน้อย เก้า ครูพยอมแพงสอน สิบ ครูดวงมณีสงภักดี สิบเอ็ด ครูอนงนาถยุวเวศ สิบสอง ครูกฤษณามีนรงค์ สิบสาม ครูณัฐการเฟื่องรอด และ สิบสี่ ครูณพิชยารอดเมฆ ภาพปัญหาของโรงเรียน โดยทาง เอ เอ็ม และทางโรงเรียนชุมชนวัดไก่เตี้ย ได้มีการพูดคุยและหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา และได้มีการคัดเลือกรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยได้นำความรู้หลังจากการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องบอร์ดเกม และความเป็นพลเมือง มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดการสร้างและการพัฒนาชุดนวัตกรรม เรื่อง Number เท็น
สี่ ห้า หกนะคะ และเราก็จะทำการสับการ์ดของเรา การ์ดของเราจะเป็นตัวเลขนะคะ อันนี้จะเป็นการ์ดพิเศษค่ะ ตรงนี้จะเป็นการ์ดตัวเลขนะคะ เราจะเริ่มสับเลย สับไพ่นะคะ สลับ เราจะใช้การวางไพ่นะคะวางการ์ด สาม แถวนะคะ เราจะเริ่มวางจากแถวที่หนึ่ง ตู้ที่หนึ่งไปจนถึงตู้ที่หกค่ะ เต๋านะคะ ทอยอ่ะเราก็จะเริ่มทอยเลยนะคะ ลูกเต๋าหน้าไหนที่มันเหมือนกัน เราก็จะจับกลุ่มไว้ด้วยกันนะคะ หน้าลูกเต๋าที่เราทอยได้จะเป็นโอกาสเป็นสิทธิ์ในการวางในขบวนนั้นๆ เช่นลูกเต๋า หน้าที่หนึ่งเราจะวางที่ตู้ที่หนึ่ง หน้าที่สองจะวางตู้ที่สองค่ะ หน้าสามวางตู้ที่สามค่ะ หน้าสี่วางตู้ที่สี่ค่ะ และหน้าหกจะวางตู้ที่หก หน้าที่ห้าที่ไม่มีลูกเต๋าก็คือเราไม่สามารถวางไปได้นะคะ ในการวางลูกเต๋าเราจะไม่วางทั้งหมดที่เรามี เราจะเลือกวางได้แค่หนึ่งหมายเลข เช่น เราจะวางเราชอบเลขสี่เราก็วางเลขสี่ได้เลยค่ะ จับหน้าลูกเต๋าที่มันเหมือนกันไว้กลุ่มด้วยกันค่ะ สีน้ำเงินค่ะ สีส้มค่ะ ที่มีจำนวนมากกว่าจะเป็นผู้ชนะ และจะได้รับการ์ดในใบที่หนึ่งนะคะ ส่วนใครที่มีจำนวนที่ได้น้อยลงมาเป็นอันดับที่สองจะได้การ์ดใบที่สองนะคะ และน้อยลงมาอีกเป็นอันดับที่สามก็จะได้การ์ดใบที่สามค่ะ
เห็นแล้วครับ
ได้อะไรได้เท่าไหร่
แปดร้อยครับ
แปดร้อยภาษาอังกฤษคือ
เอ๊ะ
ฝั่งเยอะสุดไว้ฝั่งนี้เลยค่ะ ตรงนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เพราะเขาได้รับดาว นี่ได้ที่สามผู้ชนะหมายเลขหนึ่งเป็นสีอะไรคะ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินบลู
ได้ความสนุกแล้วก็ได้รู้ประสบการณ์ที่ภาษาอังกฤษอีกค่ะ ได้เรียนรู้การวางแผนแล้วก็ได้คำศัพท์ที่แปลกใหม่ค่ะ
ได้คำศัพท์ตัวเลขอังกฤษจากเกมนี้ครับ ได้ความรู้คำศัพท์ใหม่ๆครับ
ทำให้ผมกระตือรือร้นในการจำคำศัพท์เพราะว่าการเล่นเกมต้องเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ
ทำให้อ่านตัวเลขภาษาอังกฤษได้ค่ะ
ทำให้อ่านออกเสียงได้ครับ
ทำให้เขียนตัวเลขภาษาอังกฤษได้
แล้วก็ทำให้เรามีความมุ่งมั่นในการฝึกค้นข้อมูลค่ะ แล้วก็เรียนภาษาอังกฤษต่อไปค่ะ
เราทำให้เราอยากเรียนภาษาอังกฤษในวิชาต่อไปครับ
ทำให้ผมอยากออกไปสืบค้นข้อมูลด้านห้องนอกห้องเรียนต่อ
รู้สึกสนุกค่ะ ได้ทำกิจกรรมจริง ได้เล่นเกมตลอดทั้งวันเลย และเกมที่ได้เล่นนะคะ สามารถเอาไปประยุกต์ปรับใช้สำหรับการเรียนการสอนเราได้ค่ะ
สำหรับความรู้สึกนะคะที่ได้รับการจากการเข้าร่วมการอบรมครั้งนี้นะคะ ถือเป็นความรู้สึกที่ดีค่ะ ถึงแม้ว่าการอบรมจะมีการเนื้อหาที่เคร่งเครียดนะคะไปบ้างแต่ ทำให้เรานะคะที่เป็นผู้เข้าอบรมนะคะ ได้รับเนื้อหาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้นะคะ แล้วก็สามารถนำมาพัฒนาแล้วก็ต่อยอดให้กับนักเรียนของเราได้ค่ะ
สิ่งที่ได้รับก็คือความรู้ในการพัฒนานวัตกรรมนะคะเกี่ยวกับบอร์ดเกมนะคะ แล้วก็สามารถนำนวัตกรรมตัวนี้ไปใช้ในการจัดเรียนการสอนของวิชาเรา แล้วก็สามารถไปต่อยอดกับกิจกรรมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นรายวิชาต่างๆ หรือกิจกรรมที่ส่งเสริมผู้เรียนค่ะ
สิ่งที่ได้รับนะคะจากการอบรมครั้งนี้นะคะทำให้เราเนี่ยได้ตัวนวัตกรรมนะคะ สื่อการผลิตได้ทำเองนะคะ ลงมือปฏิบัติเองทำให้เราได้เรียนรู้ถึงขั้นตอนและกระบวนการทำงานนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ที่ดีที่เราได้ทำงานร่วมกับท่านอื่นๆนะคะ ถือเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กันอย่างดีเลยค่ะ
หลังจากที่เราได้ใช้นวัตกรรมนะคะ Number Train ไดที่เราได้พัฒนาขึ้นนะคะ เป็นนวัตกรรม ในรายวิชาภาษาอังกฤษ บูรณาการวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็เด็กมีผลตอบรับกลับมาว่าเด็กค่ะเขารู้สึกสนุก มีการกระตือรือร้นอยากเรียนมากขึ้นนะคะ แล้วก็เด็กสามารถอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ จดจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ แล้วก็สามารถเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ค่ะ
การนำเกมการศึกษามาใช้ เป็นแนวทางที่สร้างความสนุกควบคู่ไปกับองค์ความรู้ ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ช่วยพัฒนาครูของโรงเรียนชุมชนวัดไก่เตี้ยให้มีความรู้เกี่ยวกับบอร์ดเกม เพื่อนำมาใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้อย่างดียิ่งขึ้นครับ ขอบคุณมากครับ